ทุกคน ใครมาเนาะ เห็นไหม เห็นใครมาไหม เดี๋ยวผมพาดู ใครมา ใครมา เราจะเดินไปหาดีกว่า เดินไปหาดีกว่า อุ้ยเต้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เต้ย แป๊บนึง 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 เดี๋ยวไปหา ใครมาเนี่ย สวัสดีค่ะ ปิดเทอมแล้วบ่ ปิดแล้ว นี่พี่สาวเหรอ น่ารักจังเลยอ่ะ ไอ้ <laughs> อยู่ ม.ไหนแล้วนี่
เรียนจบแล้ว
อ๋อ เรียนจบแล้ว แล้วไม่เรียนต่อเนี่ย
เรียนได้เทอมเดียวก็ออก
ฮะ ทำไมเรียนได้เทอมเดียวแล้วก็ออกเลย ทำงาน ทำงานอะไร
จะออกมาเรียนเสริมสวย
บาย จะออกมาเรียนเสริมสวย มาแต่ไหนนี่
มาแต่โรงเรียนเมื่อกี้
ฮะ เพิ่งเลิกเรียนนี่ ฮะ อ้าว ทำไมสอบเสร็จช้าอะ
ก็เพิ่งสอบ
สอบผ่านไหมนี่
ยังไม่รู้
อี ดูครับ ปิดเทอมแล้วใช่ไหมนี่ ปิดแล้ว โอ้โห ปิดแล้ว ปิดเทอมแล้ว มาหาพี่แซมบ่อยๆ นะ <laughs> โอเค โอเค โอเค
จะดึงทำไมเล่า
เอ้า ไปเลี้ยงขนมหน่อยไป เลี้ยงขนมกันหน่อย ไม่มีตังค์เหรอ
เลี้ยงบ่อยแท้
เลี้ยงบ่อยอะไร เลี้ยงอะไรยัง
เลี้ยงบ่อยแท้
ฮะ อ๋อ ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ทีนี้
เออ ยังไม่ได้กินตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว
ยังไม่ได้ตังค์เลย พี่เสียไม่ได้ตังค์
เอ๊ะ นี่ครับ เลิกเรียนแล้ว นักเรียนเลิกแล้ว นี่ มากับน้องน้ำแดงครับ แซมวิ่งครับ ผมว่าติ๊กเกอร์นี่สวยนะ ติ๊กเกอร์นี่สวยนะ วันนี้ขับมาเล่น
ฝาก
พูด อันนี้เอาติ๊กเกอร์มาแจกนี่ ฮะ
เอามาเลย เอามาเผื่อ
เอามาแจกใครอีก ใครยังไม่ได้
เอา
ฮะ เอาติดตรงนี้ได้ไหม ยี่
แต่ว่าติดตรงนี้
เอา ได้จะคลิปแล้วเนี่ย
โอ้ มันได้จะคลิปเลย หัวจะกี่แล้ววะ
เดี๋ยวว่า ถ่ายรูปคู่กับรถเนี่ยนะ อี
รถแรงไม่หนี
รถแรงเลยเนาะ เอากล้องออก เอากล้องออก เอาถ่ายรูปกับรถก่อน
เดี๋ยวมันปลิว
มันจะปลิวไปไหน อี
มืดไหม
ฮะ <laughs> เค รถยังไม่ล้างเลยทุกคน รถยังไม่ล้างเลยนะ
เค
เค น้องมันขับมันไม่เคยล้างน่ะ
ไม่เห็นพี่อุ้มขับไปโรงเรียน
ฮะ
เห็นพี่อุ้มขับไปโรงเรียนด้วย
เออไอ้อุ้มขับไปแม่งยังไม่ล้างเลยตั้งแต่ขับไปเรียนน่ะยังไม่เคยล้างเลยอ่ะ เนี่ยจะให้น้องมิ่งเอาไปล้างอยู่บ้าน
ต่อไป
เหลือกี่แผ่นนี่เหลือกี่แผ่น
เราอีกประมาณเท่านี้
โอ้เหลือเยอะเถอะ
ยังไม่ได้เขียน บ้านเพื่อนเลยดิ
ฮะ
บ้านเพื่อนตัวเองเลย
ใคร ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องเพลง
น้องเพลง
เย้น้องเพลง
เย้ อ๋อบ้านเพื่อนนี่ไหนเพื่อนไปเรียกมาไปเรียกเพื่อนมาไป
ไม่ไปเดินตลาด
อ๋อเออแล้วไม่ได้ไปตลาดอื่นนี่วันนี้วันจันทร์ดิ
ไม่ไปก็เสียตังค์ <laughs> ไปเล่นไปก็ไม่รู้จะซื้ออะไรด้วยกินแต่อันเดิมๆกินแต่ยำ
กินแต่อะไร อ๋อกินแต่ยำ
ยำปู ชอบกินยำ
หืม <laughs> เนี่ย คิดถึงอีกแล้วนะผมอยู่นี่ก็ตามมาหาอยู่นี่แหละ ยี่ ผมอยู่ไหนก็จะตามไปนั่นแหละ ยับแล้ว ดูว่าเสื้อผ้ายังไม่เปลี่ยนเลย
ไปแก้
เสื้อผ้ายังไม่เปลี่ยนเลย
นะ
กลับบ้านยังนี่
ฮะ
กลับบ้านยังนี่
ก็ขับเอากระเป๋าไปวางไว้บ้าน
กลับแล้ว โอ้ แล้วจะกลับกับใคร
พ่อ
กลับกับพ่อไม่กลับกับพี่นี่ <laughs> กลับกับพ่อโอ้ รถพ่ออยู่นู่นพ่อไม่มาแล้วเขาตัดรถแล้ว
อ๋อพ่อบอกให้มานี่เราก็ไม่ไป่ทำไมพ่อ
ไม พ่อไม่มาแล้ว สั่งแกตัดแล้ว แล้วให้กลับกับพี่โอเคไหม
ไม่โอเค
<laughs> ไม่โอเคเลย
เราขอพี่เต้ย
เอากลับกับพี่เต้ย <laughs> ขี่รถไถกลับนะ
ได้
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูงาน
เฮ้ยลงของอื่นเด้อ
เรือล้มของตะขอบ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างาน เสร็จแล้ว เสียเต้ยเสียเต้ย กินอะไร มะขาม
น้ำหวานลองดู
ไหนขามหวานนี่มะ
ไอ้กุล
เยะ <laughs> กดเปรี้ยวเลยอ่ะ โง่
เย็นมาเนาะ
เต้ยนี่ครับโอ้มานั่งเฝ้าทั้งวันเลย
อืม
น้องอะไรเนี่ย อะไรนะ อะไรนะ
มังลี่
อ๋อน้องลี่แล้วเป็นไรนี่หลบหน้าหลบตาทำไมนี่ฮะ <laughs> น้องลี่ ดูครับไหนดูหูหน่อยดูหูหน่อยหูนี่มีราคาแพงนะ หูไอโฟนเนาะ
นั่นแหละ
ดูอะ
ขายนะย่างกินนี้2 วันหมด
<laughs> นักเรียนยังไม่เลิกเรียนเลย
เตะบอล
ฮะ
เตะบอล
ของอื่นเตะบอลนี่
เอาซ้อมบอลมั่ง เลิกจนหมดแล้วเนาะ เรียบร้อยมิ่ง
เอ็งยังเรียนอยู่ไหมนี่ ฮะ
เรียบร้อย
อะไรนะ
ตาบอด
ทำไมไม่เรียนอ่ะ
ร้อยมิ่ง
ฮะ
ตาบอด
เอ้า
ร้อย
ทำไมไม่รู้ ขี้เกียจ เอ็งอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะไหนคุยกับพี่ดีๆมาโน
เหินกล้อง
เขินกล้องทำไมออกจะสวยโน ไหนคุยกับพี่ดีๆก่อน เร็ว เอา เป็นไรเขินกล้องอะไร หืเขินกล้องทำไม ฮะ
เอาเคย
นี่ ดูไอ้ยา อายุเท่าไหร่ถามก่อนอายุเท่าไหร่
อายุ15
15ไอ้เต้ยอายุเท่าไหร่เต้ย เองอายุเท่าไหร่
18
โอ้ภาคกูยาวเด้ง ไอ้นี่ จ้า ระวัง
ตอนนี้เรียนบนไหนเลย บนไหน
ม.3
ฮะเรียน
ม.3
ม.3 เอาออกตั้งแต่ตอนไหน
นึกว่าป.3
ออกแต่
ม.3 นี้จะได้วุฒิยัง
อันนี้มันอยู่กับไอ้เต้ยเลยเนี่ย อ๋อมาอยู่กับไอ้เต้ยเลย
ยังไม่ได้วุฒิ
เป็น
ไปเลยวุฒิ
ไรถึงมาหาไอ้เต้ยบ่อยจังรักไอ้เต้ยไหมนี่รักแรงเลยนี่อี เขิน นะ
ฮะ
ติดพี่เต้ยเหรอ
ไม่
อี ไม่อีเป็นไรหันคุยกับพี่กันวะ ฮะเดี๋ยววันนี้ก่อนสัมภาษณ์ก่อนฮะ
ได้ตอบได้เฮ้ได้ตอบได้
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวรักพี่เต้ยไหมรักพี่เต้ยไหม ยี่ไม่รัก ไม่รักอะไรทำไมปากแข็งเท ทำไมปากแข็งเท
ทำไมรักผมไม่กินความกินชอบ
เอ๊ะ ตอนที่ไอ้เต้ยซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กินใช่ไหม อย่าไอ้เต้ย อย่าไอ้นี่
เนี่ยเนาะ
ยื้อ
ทั้งวันนะ
ไอ้ อื่นก็ยังแบบ เป็นห่วงแฟนนะแล้วก็รับแฟน มานั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวไอ้เต้ยมีกิ๊กใช่ไหม ฮะ ฮะอ้าวกลัวแล้วไหนบอกว่าไม่รัก ฮะไหนบอกว่าไม่รักไอ้เต้ย
ไม่รู้
นี่ไม่รู้อีก
ร้านเรา
เดี๋ยวสรุปว่ารักหรือไม่รัก อ้าว เอ็งอยู่บ้านไหนเอ็งอยู่บ้านไหนลี่ใช่ไหมเอ็งฮะ
โคกว่าน
โคกว่านอยู่ไหนเนี่ย
ทางซ้าย
ละหารทราย ละหานทรายนู่น อ๋อ เอา เองเรียนอยู่โรงเรียนอะไรนะ ละหานทรายวิทยาคมนะ <laughs> วิทยาเฉยๆ อ๋อ ละหานทรายวิทยา รักเต้ยไหม อย่า ใช่บ่ ยี่
ถ่ายทำไมเต๋อ
<laughs> เอา ถ่ายไม่ได้นี่ตู่ ถ่ายคนสวยโน
รถมาแล้ว ไปถ่ายรถไป
เดี๋ยวไม่ถ่ายหรอกรถน่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน ไปเจอไอ้เต้ยได้ยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยว <laughs> ไม่รู้อีกแล้ว เอ็งไปเจอกันได้ยังไง
ฮะ
หืม
อะไรนะ
เอ้ยยา <laughs> อะ เอ็งไปเจอกันได้ยังไง
ฮะ
เอ็งไปเจอกันได้ยังไง
โทรศัพท์
ฮะ
เจอกันโทรศัพท์
เอ้ยยา เจอกันโทรศัพท์ ใครเป็นคนจีบไอ้เต้ยจีบนี่ ไอ้เต้ยยะ ไอ้นี่ ไอ้เต้ยมาสัมภาษณ์กันดิเต้ย ไอ้นี่ มานี่ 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 เอ้ย คู่เองนี่มันน่ารักจริงๆ เลย
ไปนอนบ่อไหม
ไป วันนี้เองไปนอนบ่อเด้อ เอา เองไปนอนบ่อไหม
ไม่มีที่นอน
อ๋อ ไปซื้อเต็นท์ไป มานอนบ่อกับพี่หนอ ไม่มีเพื่อนนอน
อย่าแอบดูผมหนอ
โอ้ย เชื่ออะไรพี่มิม
เมื่อคืน
เชื่ออะไรพี่มิม เชื่ออะไรพี่มิม โอ้
เที่ยวนั้นไปเที่ยวอะไรตรงนั้นวะ
อ่ะ นี่ครับ น้องลี่นะ เย้ อ่ะ ไปแล้วครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ